สวัสดีค่ะ พบกับช่องของชาอีกแล้วนะคะ กับช่องของ Admincha นะคะ ก็วันนี้นะคะก็มาหาอะไรสนุกสนุกทำนะคะ จะเห็นนะคะว่าหน้าสดกันอีกแล้วนะคะ นี่นะคะ จะบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่มีปมด้อยมาก เป็นคน ไม่มีคิ้วค่ะ จะเห็นได้นะคะว่า คนที่แบบคิ้วบางมากนะคะ ก็เลย สรรหานะคะ ไปดูตาม อินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆนะคะ ก็ไปเจอสิ่งหนึ่งนะคะ นั่นก็คือนี่เลยแต่ เป็นเหมือน tattoo หรือไม่ก็เป็นสติกเกอร์ที่เราแบบเหมือนที่เราเล่นกันตอนเด็กๆที่เราติดตามมือตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เป็นรูปคิ้วแบบนี้นะคะ ก็ชาสั่งมาจากในแอปส้มนะคะ จะมาลองดูซิว่า จะเป็นแบบเหมือนที่เขาโฆษณาหรือเปล่านะคะ ชาไม่แน่ใจว่าสีมันจะเข้ากับชาหรือเปล่านะคะ มันไม่ค่อยมีสีให้เลือกมากเท่าไหร่นะคะ นี่นะคะ ก็ จะเป็นกระดาษแบบนี้ แกะก่อน นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็มีเป็นพลาสติกแบบนี้นะคะ เขาบอกว่าให้เราตัดนะคะ ตัดแบบนี้เสร็จปุ๊บ แล้วก็เอามาแปะ แล้วก็เอาน้ำเนี่ยลูบลูบลูบนะคะ แล้วก็เอาออกนะคะ ดูซิว่ามันจะ เป็นเหมือนเขาโฆษณาหรือเปล่านะจ๊ะ ดูซิว่าคนไม่มีคิ้วอย่างเราเนี่ย จะใช้ได้เปล่า เติร์ดเติร์ดเติร์ด ก็ตัดมานะคะ ราคาไม่แพงนะคะ สั่งมานะคะ แล้วก็เป็นแบบเหมือนเป็น pre-order นะคะ แนว จากคนไม่มีคิ้วจะมีหรือเปล่า นี่นะคะ ตัดตัดตัด อันนี้น่าจะเป็นฝั่งนี้ใช่ไหม โอเค น่าจะได้แล้ว แล้วก็ใช้น้ำลูบๆมันไปค่ะ ใช้ลูบแต่ตรงนี้เลยนะจะได้ติด เป็นน้ำเปล่า โอ้ถ้าต้องแต่งหน้าแล้วต้องลำบากขนาดนี้ เขียนเอาเหอะ อาจจะต้องเอาเฟอร์กี้ถ้ามันจะง่ายนะ นานแค่ไหนเนี่ย ไม่เห็นจะบอก <laughs> ตายแล้ว คือเขียนมันน่าจะง่ายกว่าไหม เฮ้ย <laughs> มันมีไปเป็นกาวๆเนาะ สองน้ำไป เราลูบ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 นิดนึง ให้มันดูเนียนๆ มันต้องแปะให้มันเสมอกันไหมอ่ะเพื่อน คือแบบ คือมันก็ดูดกใช้ได้อยู่นะ แต่แบบมันปลอมไปไหม มันดูเปลก มันดูเป็นพลาสติกอะตรงเนี้ย ลองน้ำรูปหน่อยให้มันแบบกระจายกระจายไป เออก็ดูแบบดูคิ้วดกขึ้นแต่แบบมันก็ดูเปลก เดี๋ยวเราต้องเอาอีกข้างหนึ่ง ใจเย็น ใจเย็นนะคะ มันจะต้องให้มันพอดีกับคิ้วของเรา โอ้ยคิ้วคือมงกุฎของหน้าเขียนเถอะ มันจะลำบากขนาดนี้ แต่ ถ้าอยู่ไกลๆเนี่ยก็เหมือนคนมีคิ้วเหมือนกันนะ เป็นพลาสติกอะ เฮ้ ไม่ไหวอะ Oh my god no นะคะ มันตลกอะ ไม่ผ่านนะคะ อย่าหาทำ เขียนเถอะ คิดว่าไงคะ ผ่านไหม <laughs> ไปซื้อดินสอเขียนคิ้วแล้วก็หัดเขียนคิ้วเหอะ ไม่เหมือนอย่างที่โฆษณาเลย ไม่ผ่านค่ะ ถ้ายังไงถ้าชอบคลิปนี้นะคะหรืออยากจะให้ชาทำคลิปแนวๆนี้อีกนะคะก็ฝากกดไลค์นะคะกดแชร์กด Subscribe เอาไว้ถ้ามีอะไรไอเทมเด็ดๆสำหรับคนที่ไม่มีคิ้วนะคะเดี๋ยวจะเอามารีวิวอีกนะคะเข้าใจหัวอกคนไม่มีคิ้วเหมือนกันแต่อันนี้ ไม่ผ่านค่ะอย่าหาซื้อและหาทำ ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย